จักจักปีเฮ้ยจักปี สิบสองสิบสามก็ไถนาช่วยพ่อได้แล้วเนาะเบาแห้งได้พี่น้องเอ้ยพ่อกะไถแน่แล้วมีผู้ไถเปลี่ยน ทางลุงจ้อยก็ยังเฮิงเติบอยู่ดอกเพื่อสิได้มาเปลี่ยนมีผู้เปลี่ยนแบบนี้ ยังดีขี้ตมอยู่ <laughs> เตอก็ได้พ่อได้แต่ช้อน น้ำพวกให้กินเนาะ เพื่อจะได้มาไถนาคือ อ้าย สิบสามปีพี่น้องเอ้ยแล้วไถนาช่วยพ่อได้ก็ได้แล้วเนาะสิได้ อันบ้านนอกบ้านนาเฮากะผู้ทุกเวียกกะทุกเวียกเลยพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยเด็กเด็กกะ โอ้ย เปิดคลิปออกมากับพ่อกับหลานชาย น้อยๆไถนาพี่น้องเอ้ย ได้ลูกชายก็ดีแบบนี้ได้เนาะ เบาแห้งพ่อไปอีกอย่างหนึงก็ได้นี่ สับนี่ก็ไถนาได้เลยพี่น้องเอ้ย อ้ายเนาะ เป็นมือที่สองแล้วของการมาดำนาซอยทางป้าทางลุงเพิ่นเนาะ หากะมาแต่ส่งไอ้ต้าแล้วก็มา เพิ่นจนแล้วให้เนื่องแล้วพี่น้องเอ้ยให้ที่สองเนาะแมงเตอร์กระดำหากระดำหากะไปสิแล้วเลยตอนนี้ก็โอ้ มาเปิดคลิปตอนเช้าๆก็บ่เช้าปานใดได้ช่วยเติบเลยเอาโมงสิบโมงแล้วล่ะเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีอีก ตอนเช้ามือใหม่เนาะ <laughs> คนเอานักกันมันติดมันเหนียวได้ขี้ดินเหนียวได้ <laughs> เฮ้ยเนาะ พึกลูกเราใส่ถ่ายหน้าพี่น้องเอ้ย <laughs> นักว่าหำ จักจักปีเฮ้ยจักปี สิบสองสิบสามก็ไถนาช่วยพ่อได้แล้วเนาะเบาแห้งได้พี่น้องเอ้ยพ่อกะไถแน่แล้วมีผู้ไถเปลี่ยน ทางลุงจ้อยก็ยังเฮิงเติบอยู่ดอกเพื่อสิได้มาเปลี่ยนมีผู้เปลี่ยนแบบนี้ ยังดีขี้ตมอยู่ <laughs> เตอก็ได้พ่อได้แต่ช้อน น้ำพวกให้กินเนาะ เพื่อจะได้มาไถนาคือ อ้าย สิบสามปีพี่น้องเอ้ยแล้วไถนาช่วยพ่อได้ก็ได้แล้วเนาะสิได้ อันบ้านนอกบ้านนาเฮากะผู้ทุกเวียกกะทุกเวียกเลยพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยเด็กเด็กกะ อัน นั่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้เนาะดำไร่ดำนาช่วยพ่อช่วยแม่ เอ้ย ทำไมเตอร์หาก็ได้ เจ็ดแปดปีแปดปีสิมานี่แหละเนาะ ก็ ยังเฮิงเติบอยู่หรอกเพื่อสิได้เปลี่ยนพ่อ แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามปีล่มแท้เด้ จังหน่อยเฮ็ดรถปิ้นคือหน้าดีได้ห่ะ <laughs> เฮ็ดบ่เป็นคือดาวได้ห่ะเราเฮ็ดรถ ปิ้นนังแงง โอ้ยเนาะไปสันพี่น้องเอ้ยดำนาก่อนเนาะมากะสวยแล้วแล้วแล้วให้หนึ่งผู้ เทิงผู้หันนี่แมงเตอร์หากันพากันมาดกมาดำนี่ อ่ะเดี๋ยวดำนาแล้วก็ลงไปลกก้าอีกแล้วก้าบ่พอก้าก็ก้าหญ้าเมื่อวานนี่กันเนาะ บรรยากาศก็คือสีบดแน่เช้านี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ส่งไอ้ตาอยู่โรงเรียนก็ ให้ไปน้ำน้องเซอร์เพิ่นก็บ่ไปพี่น้องเอ้ย ต้องให้แม่ไปส่งเนาะก็เลยมาสวยแน่ อ้ายดำสองสามคนนี่แหละเนาะ <laughs> ยังบ่เป็นวะ ยังใหม่อยู่ มือใหม่มือใหม่ต้องให้อภัยเรา <laughs> ค่อยเป็นค่อยไปค่อยปรับปรุงวะมือยังใหม่อยู่เนาะฮัมโอ้ยพอเราเพิกไถนาเด้ ไปชอไอเตอร์เด้อจะหน่อยเด้อไอเตอร์ดินน้ำน่องอยู่เทิงเทียงพุทธเนาะ กล้ากับว่าเท่านี้แหละเนาะ แล้วมาไปโลกใกล้เด้อนี่พี่น้องเอ้ย อ้าวสบายดีเด้อ กล้ามีแต่มัดไงไงว้าว ขาดก็ได้ครับขาด เหนียว แล้วจะเป็นยังไงไทย ไอ้ไอ้ผู้ชายก็ ซอยพ่อไว้เนาะ แต่ผู้หญิงก็ ซอยแม่โลกาดำนา
กล้านะ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยผู้ชายกับโลกาก็มีได้เดี๋ยวนี้
เออ เบิดทุกอย่าง
เห็นว่าผู้ชาย
เก่งกว่าผู้อัน ผู้หญิงอีก
คือป้าลุงว่าลุงจ้อยก็เออโลกากับเป็ดเหรอเราเห็นว่าทุกอย่างนะเรา หน้าโลกาไทยนะ ทุกอย่างเลย นี่ผู้ชายให้ได้เรียกหลาย
ได้ได้น้องเราอยู่อันนี้ก็
ได้อยู่
ได้ อยู่กับเพื่อนไทย
พอได้ขายเปลี่ยนเนาะเวลาพอไปหันไปนี่
ก็ได้ไทยได้ น้องได้ น้องไทยบ่เป็นเนาะ
รถนับกันนักเลย
เจ้าแล้วเรา พ่อรถอันพ่อเตือนโอ้ยมาไทย
นักเลย
มาเละ
รถกับรถแต่เฮิงเลย
มันนักเลย
หมองไรมันเลิกกับผู้ลงน่ะโค้งไปหมองผู้เลิกไปแล้วว่า
จากว่าเนาะค่ะ
ดันอะไรนะหมองเก่ามันเลิกลงเลิกลงเลิกลง
ไทยใหญ่
มันขัดเจ้าของบ่เลยมันขัดน้ำโดมไม่ใช่
มา
เลิก โค้งไปแต่หมองเก่านั่นเลย
ดำหน้าของก้นใช่อีกเลยพี่น้องเอ้ย ของก้นดำหน้าใช่อีกเลย
คนปลาลุ่มเนาะ
ก้นเสียป้าลุงอีกแล้วเนาะ มันสิได้กองก้นหึงอยู่ดอกว่าป้าเราหน้าเราเฮ็ดหลายทุ่งเลย
ได้ แล้วเพื่อนมันก็
ได้แล้วเราใกล้สิแล้วแล้วนะ ไม่อีกอีกบ่อนหนึงค่ะไม่เฮ็ดหลาย หลาย ก็ได้ขายชื่อให้ลูกแล้วก็ เฮ็ดอยู่ ขายข้าวกับจักสิขายอย่างเนาะ
ไม่คุ้มอยู่
อืมเฮ็ดหลายแต่ก็ยังบ่กุ้มกินพี่น้องเอ้ยบ่เก่าวัน บ่เก่าวันน้ำ เออ
เออที่ไหนค่ะ
เฮ็ดอันคันสิกินก็กุ้มอยู่แต่ว่าขายแล้วเนาะ จะขายแล้วขายก็ได้ ก็เรามีพอได้เยาะไปซะ
ขายของตัวนี้ค่ะ ขายเขาว่า
ได้แต่ขายข้าวแล้วเฮ็ดได้ได้สิ ขายแนวอื่นก็ลงทุนก็บ่มีแนวลงทุน ลงทุนลงฮอนก็บ่มีเงินมีคำลงทุนคือหมู่
มีทุน
ต้องใช้ทุนใช้ ใช้ทุนมาแล้วก็ ไม่เห็นกำไรหรือบ่ ไม่เห็นทุนหรือบ่นะ มันได้ขายหยังก็ยากเนาะหยังก็ ค้าขายก็ว่าพื้นว่าค้าขาย
เออเฮ็ดหน้าที่
เฮ็ดนาสิแล้วลงทุนซื้อน้ำมันน้ำมันซื้อปุ๋ย นั่นแหละ
ขายนี่เป็นยังบ่กุ
เที่ยวฝนสิตกแล้วมื้อเช้านี่คือมืดอยู่
อ้าวบ่ได้ว่า
อ้าฝนตกห้ามแล้ว
อ้ามัน
ส่งไอ้ต้าฝนตกห้ามแล้ว แต่ผัดว่าแดดมุกเท้าบัด จักมือพุ่นจักสิตกอยู่จักเนาะ
แม่ไม่ถูก
ต้องสิตก
วันศีลว่ามัน
จักเด้ ตกวันศีลวันพระบ่
มันแปลกบ่
มื้อนี้บ่
สองบ้านด้วยบ่
สามคนพี่น้องสามคนดำ หลานเพิ่นมาช่วย ง่ายได้ค่ะ ง่ายแล้ว ปั๊มรถไถวะ แพ้แห้งเลย เกินแห้งนิดหน่อยเลย โอ้โห บ่ติดรถไถต้อนต้อนเลย โอ้ย
มามาก็
เฮ็ดแต่ไม่ได้กิน
ไหนที่
ติดใส่
เมื่อยบ่ เอ้ย
เยี่ยวนะ
เมื่อยหน้าจะจืดที่บ่เมื่อยอยู่
เมื่อยเยอะ
ไอ้ได้จะตายยังมาผุดอยู่
เมื่ออายุเราว่าอยู่
เมื่อยว่าตายหัว บักหน้าจืดที่ว่าเมื่อย
หากินจีดดิ
เออ เหยียดคนเล็ก
เอ้ย หากินจีดก็ได้ โอ้เอา บ่เดือนนี้บ่ได้เดือนเดือนนี้ค่อยบ่ได้
เดี๋ยวมันตายบ่อยู่
นอนอยู่
เออ ก็เดือนวันที่ได้เป็นเดือนนั่นได้ เพราะว่าเดือนนั้นยาวันเบิดไว้
เดือนวันเกิดที่ห้องเนาะ
ก็เดือนวันที่นั่นยังวันที่สามที่สี่สิบ่ เพราะว่าเดือนนั้นยาวันสิเบิดเลย ยังบ่แล้ว
สอง
ไว้ปานนั้นจ้า มาเฮ็ดไปแล้ว เมื่อยก็เช้า
นี่ก็ยังไม่ได้หลายดอก
เออยังหลายทางนี้เนาะแถวนี้ยังหลาย ใครก็ยังลำไปแซวอยู่พี่น้อง บ่คือทางหน้าบ้านเฮา ทางพุ่นโดดเพิ่นลำก่อนเด้
ข้างนั้น ข้างนั้นยังหลายเลยหนู
จะม้อยอยู่แล้วบ่มีเสียงรถไถเด้ เพราะว่าทางพุ่นเพิ่นลำก่อนเด้เนาะ
ยังหลายได้ทางเฮือน
คาดคาดคาดหน้าดีนะ ยันแหล่ไปก็ดีเหรอ
เหนียวเลย เป็นดินดากก็เหนียว เหนียว ขาดเนี้ย ไถเนี้ยเมื่อยดิ ทำรถคือของหน้าดีแห้งแท้แน่นอน ไปบ่ได้เลย พอบ่เหลือบ่ กะเหลือสามมัดหนึ่งสิพอบ่
ก็นะจ้อย
<laughs> อาจอยเท่าไหร่ยังตื่มดิ อาจอยแต่เก่าแล้วนั่นกะ
ไม่น่าตัวเมียนะว่ามันค่ะ โลก นั่น
ได้กินหมูกระทะกะทิแล้ว
แค่
พ่อเนาะ
แต่เกี่ยวบ่ได้บ่
รถไถใช้เจหนึ่งก็ต้องเล็งแห้งมันเล็งแห้งไม่ได้หมุนลุกแล้วมันเล็ง ใจว่า จำไว้ให้หนาไม่ต้องเล็งเพราะ
ใจบ่
เล็งเพราะใส่ได้
ใจ
เรียกเจหนึ่งเลย
หาเฮียนวะ ดีแล้วได้ซ้ำนี่เนาะหำเนาะ เมื่อยแล้วมันนั่งอยู่แจเลย คาดเพิ่นไทยแล้วนะให้พ่อเพิ่นคาดวันนี้พี่น้องเลย พ่อคาดเปลี่ยน หน้าบ่หน้าเหนียว รถ
ที่จะใช้โค้งไปเรื่องของเก้าเนาะเลิก
หน้าลม คาดยากเด้
แกงที่ลูกโลไทยเราพัฒนาตากูเป็นไง
บ้านนี้ได้ให้เดียวมื้อนี้ได้จักให้ค่ะ บ้านนี้โลกก้าหยาแท้ บ่มีก้าเลย ก้าโลกก้าหยาเนาะก้าหยา นี่ใครแน่จักบ่มีหยา
มีกล้าจะแม่ร้านแม่อยู่แบบทางร่มแล้วก่อนกัน
ทำไม่กล้าละแม่ว่ายังอ่ะ
ไป
เหยียบคันหน้าแล้วแหละ เออกะสี่มัดเด้อ ว่าได้บ่น้ำหัน พ่อใช่จักเนาะ เมื่อยไปดิอยู่เจได้บัดนี้พวกใช้ พวกคนน่ะนั่นกะ ตู้เราเราใกล้ว่าจะมัดฮะ ตู้กับป้าลูกป้าผัวลงมาแล้วก็ ช่วยลูกช่วยหลานเราก็ได้ ป้าผัวเปี้ยเราอยู่เทิง มันเหนียวติ นะเราก็ยังไม่ได้ลายไปได้ดอกพี่น้องนั่งตะกร้าที่แม่ตู้เพิ่นลกเพิ่นแหละเนาะยังประมาณ ฮอดบ่ซาว ลาบีมื้อนี้ก็ ใช่จังให้ โลกก้าบ่เฮ้ย เด้อ ลำเด้อหำเด้อยังสี่มันเด้อโลกก้าเด้อ ก้าก้อนก้าว่าอ่ะ ก้าบ่พอมันไหนก็ว่าขนาดพ่อตัวคาดกันยัง โลมเนาะ ป่านนั้นบ่ให้เราห้องโอกๆดู
ใส่รถก็ไปใส่หุ่นอยู่อยู่
เออ ลมแห้งอีดิ
รถหลอมโลก
ปักเลิกบ่ อืม ไอเตอร์อยู่ทั้งเทียงกับน้องเพิ่น ไปซะไปโลกกาก่อนพี่น้องเลยเนาะ ลำหังก็ได้ซองให้ ลงมาเรียนกันลงมาหัน ให้ที่สามให้นี่เนาะ ให้ ที่จะได้จะให้แหละ ถ้ามีก้าก็คือสิไหวอยู่แต่บ่มีก้านี่เฮา ดำหน้านี่บ่ค่อยไหวได้พี่น้องเอ้ย อ้าก็แย่งามแต่แกงหน่อไม้เด้เนาะหอมห้อยแด้นี่ ตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะผักขะแยง หอมเด้ นี่นี่แหละเรียนกันลงมาเชิงข้างหน้านี่แหละเนาะนี่หน้าเราก็ได้ ลำอีกประมาณ จักจักมือแล้วนี่มื้อนี้ก็สิได้อยู่ ประมาณ เสียหายนี่แหละเนาะแถวนี่แหละแถวใต้นี่แหละ นับเบิ่งให้เราก่อนยังจะให้นี่ หนึ่ง สองสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สาม สี่ ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้าเศร้า เศร้าเอ็ดสองพูดแหละกับตะกะพี่น้องเลย ถือว่ายัง หลายเติบอยู่เนาะก็คือสิ ประมาณ สี่หามือพูดแหละสามมือ สี่หาให้ถ้าหลายคนกันเนาะตะกร้าแล้วกัน ถ้าหน่อยคนกะสองผัวเมียเล่าแต่เก่ากะอันนี้แม่ตู้แล้วกับป้าฮอด ผัวแล้วอยู่เทิงบุ เวลาหอนยามหากินข้าวกินน้ำกับเมื่อหาให้ลูกให้ผัวกินแล้วก็ลงมาช่วย ลูกช่วยเต้ายายนี่กะยกก้าให้ลูกเราก็ได้ ฮะ ช่วยกันพี่น้องเลย คนช่วยโตโตช่วยเพื่อนที่ได้เนาะแม่น้องเตอร์กะเวลาที่เราท่านได้ดำ กะเราไปช่วยเฮา มันนี่กะเฮาลำแล้วแล้วเนาะกะ มาช่วยเพื่อน พี่น้องเอ้ย ที่ได้ซะช่วยกันไปช่วยกันมานี่แหละเนาะ นี่เด้ ลงมาเอาพี่แหละมาแล้วก็ ตะกร้าน้ำไม่ตู้นี่แหละ ก็ เมื่อตรงนี้มันเป็นไห้น้อยอยู่เนาะสิง่ายอยู่ดอก ถ้าไห้ใหญ่นี่คาดลำเพื่อสิแล้วไห้หนึ่งก็โอ้ยอันนี้พอดีไห้ละสิบเช้ามัดไห้ใช้กากะ มันสิบ่อันนั้นปานใด จักมัดได้ยายเอ้ยกาน่ะ มีหญ้าอีกบ่ ผู้ให้ตัวลุ่มนั่นลงว่านี่หญ้าโอ้ลายพี่น้องเอ้ย แต่เก่าคือบ่ได้บ้านกาเป็นจุ่มไปนี่เจ้าน่ะ
ได้กูบริวาร
เออ พออยู่ยายแล้วกา
บ่
ปบปะลูกป้าผัวลงมาอันดอกก้าให้วะยังบ่ได้แล้วอยู่วะ
มาแล้วฝนตกไทย
โอ้ได้ก้าจักมัดละชองสี่หกเจ็ดมัดเราก็ได้ อ้า
ฝนตก มาแล้วก็ฝนตกหกไทยจังก็บอก หกคือว่าหกเราเรียกว่าทางของคือว่าของไทยปัน ของ
โย่มันฝนตกใช่วะเนาะ ฝนทางลูกเพิ่งยังตาหนึ่งพี่น้องไงตากล้าแล้วเครื่องหนึ่งเนาะบ่แม่นตาพุ่นอีก ไปซันเดี๋ยวแม่งเตอร์กับลูกก้าก่อนเนาะลูกก้าใส่ กระลำได้ซองให้พี่น้องเลยเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอน ช่วงค่ำๆพอแดดสิได้จักให้มารอมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันเนาะมื้อนี้ก็มาลำหน้าซอยทางป้าทางลุงเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องเตอร์เนี่ยเด้อเนาะ จังใดก็ฝากเบิ่งฝากแยงแน่สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวโลก้าก่อนพบกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงสำนี้ก่อนสบายดีกันเบิดสุขุสุคนเนาะแถวนี้กันยังหลายพี่น้องเอ้ย เนาะใครในดอก มีหมู่มีเพื่อนอยู่แต่มีแต่เฮานี่ก็โอ้พอแห้งแล้ว หลายคนอยู่ ไปลาได้ใช่พี่น้องเอ้ยว่าลายยาห้างเนาะโดก้าก่อนเดี๋ยวสิบ่พอลำแหละ สบายดีเด้อเบิดสุขุสุขคนเด้ออยู่ดีมีแห้งพี่น้องเอ้ยโดยลาแล้วครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ได้บรรยากาศก็เป็นใจอยู่เนาะช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยลำหน้าก็บ่ได้ฮ้อนปานใดบ่ได้แดดปานใด บ่เมื่อยปานใดเนาะถ้ามันบดเฮาก็เฮ็ดเวียกยืมแต่ถ้ามันแดดเฮ็ดเวียกบ่ ทนพี่น้องเอ้ย ถ้ายืมถ้า มันบดมันหยังก็เฮ็ดเวียกทนแน่ได้ได้แน่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะ ไปซั่นไปละสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อ